สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ วันนี้พามาดูนี่เลย อะไรเอ่ยครับ เขาก็คือ cactus นะครับ cactus นะครับหัวกลมๆนะฮะ นี่เลย cactus ชื่อพันธุ์ Gymnocalycium อย่างชนิด สีด่างนะครับ Gymnocalycium ด่างหรือเรียกกันย่อๆว่ายิมโนด่างนะครับนี่เลย นะ ตอนนี้เรา เกิดฮึดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ ซื้อ cactus มาลองเลี้ยงดูแล้ว กี่รอบกี่รอบก็ไม่รอดนะครับ ตายหมดเน่ารดน้ำซะเน่า รอบนี้ลองอีกเที่ยวหนึ่ง นะครับลองอีกเที่ยวหนึ่ง ดูซิว่า จะรอดไหมจะรอดไหมนะครับนี่เลยนี่เลยเห็นไหมครับ โอ้โหสวยงามมากสวยงามมากนะครับ นี่ ยิมโนด่างนะครับยิมโนด่าง มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ดภูนะครับ เจ็ดภูอ้วนเลยนะฮะเจ็ดภู หัวอ้วนๆแล้วก็มีลูก มีลูกแล้วก็มีดอกด้วยดอกยังไม่บานนะฮะนี่นะครับนี่คือยิมโนด่าง พื้นจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีลายด่างสีแดง นี่ครับลายด่างสีแดงแดงเรื่อยๆสีแดงแล้วก็อมมาถึงสีส้มนะครับนี่เอามาดูด้านข้างกันเลย นี่ นะครับ นี่เลยนี่เลย เห็นไหมครับอ่ะทีนี้จะหมุนให้ดูรอบๆนะครับนี่เลยเห็นไหมครับ ความสวยงามของเขาก็จะอยู่ตรง ไอ้ความลายด่างนี่แหละครับ นะฮะลายด่างเนี่ย นะฮะเนี่ย ลายด่างเนี่ยฮะดูเห็นตัวลูกไหมครับเนี่ยตัวลูกมันตัวเล็กที่เอาเอาหันหัวเข้าจอพอดีเลยนะฮะเนี่ยรอบหัวของเขาก็จะมีด่างแดงแดงอมส้มอยู่ภูหนึ่งแล้วที่เหลือก็จะเป็นลายลาย ลายโทนเขียวอมเทาอมดำนะครับ เนี่ยฮะ นี่เขาคือความงดงามของเขาที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาแล้วก็ แต่ละหัวแต่ละต้นเนี่ย ก็จะไม่ซ้ำกัน จริงๆแล้วมันเหมือนกันก็จริงอาจจะมีแปดภูเจ็ดภูเก้าภูสิบภูอะไรเนี่ยฮะ แต่น่าเหมือนกันเหมือนภูทุเรียนนะเนาะเออเหมือนภูเหมือนเหมือนภูทุเรียนเลยแต่ว่าถึงภูมันจะเหมือนกันเท่ากัน แต่ลวดลายมันต่างกันเนี่ยนะครับ แล้วเวลาลูกเขาออกมาข้างๆเนี่ยหน่อเขาออกมาเนี่ยเป็นกอเนี่ยโอ้โหยิ่งกอใหญ่ยิ่งสวยนะฮะ ยิ่งกอใหญ่ยิ่งสวยเลยเนี่ย ความงดงามของมันก็คือ ความด่างนี่แหละครับที่ดูได้ทุกวันไม่รู้จักเบื่อ ดูหัวนี้อ่าดูต้นนี้อ่าก็ลายอย่างหนึ่งไปอีกต้นหนึ่งก็ลายไปอีกอย่างหนึ่งเออลายสีพื้นๆนี่เหมือนกันมีเขียวแต่ไอ้หัวต้นนี้แซมแดงไอ้ต้นนี้แซมส้มต้นนี้แซมเหลือง มันมีสารพัดครับ นี่นะฮะแล้วก็ส่วนเวลาดอกเขาบานนะข้างบนเนี่ยนะครับดอกนะฮะเขาจะมีดอกอยู่เห็นไหมครับ ข้างบนเนี่ยถ้าดอกเขาบานเมื่อไหร่นั้นเป็นอีก อีกช็อตหนึ่ง เป็นช็อตที่สองของความงดงามช็อตแรกก็คือเราเห็นทุกวัน เห็นทุกวันได้ดูทุกวันนะครับดูกันทุกวันรดน้ำบางทีก็ไปนั่งดูว่างๆก็เพลินๆนะฮะถ้าคนชอบต้นไม้นะครับก็จะเพลินๆนะไปดูเอ่อรดดูอันนู้นอันนี้ ต้นโน้นต้นนี้ลวดลายต่างกันเพลินเลยที่มีหลายๆต้นนะครับพลาไปหมดเนี่ยเพลินเลยนะครับ เพลินได้ทุกวันแล้วก็พอถึงฤดูเขาออกดอกเนี่ย จริงๆแล้วบางสายพันธุ์ก็ออกดอกได้ตลอดปีนะฮะพอต้นเขาสมบูรณ์เขาก็จะออกดอกเห็นไหมครับนี่ครับด้านข้างนี้จะไม่ค่อยมีลายด่างเท่าไหร่มันจะเป็นสีเขียวเป็นพื้นแล้วก็มีลายด่างแดงๆแถบขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าปรากฏว่าหน่อที่ออกมาใหม่ตรงโคนเนี่ย เฮ้ยกลายเป็นสีส้มหมดเลยอ่ะ นะกลายเป็นสีส้มหมดเลย เฮ้ยตรงนี้เป็นสีอะไรสีด่างๆอยู่หน่อยเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เออมันเป็นสีด่างๆ เออสีด่างๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรหรือมันโดนแดดเอาไปตั้งพึ่งแดดไว้ หรือมันจะไม่แดดไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้ครับดูนะครับเนี่ยฮะ ให้ดูรอบๆรอบๆนะครับช้าๆชิวๆรอบๆเขา รอบๆต้น นี่ฮะ งดงามมากเลย แล้วก็พอดอกเขาบานเราก็จะได้ดูดอกเขาเป็น ช็อตที่สองเอาขออภัยนะครับ รถบรรทุกข้าวไปลงสี ข้างบ้านแถบนู้นโหเบรกสะดังเลย อ่านี่ครับ นี่คือความงดงามของยิมโนด่างนะครับที่เราจะเห็นความงามได้ตลอดทั้งปี เนี่ยลวดลายสีสันนี่เอง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละต้น นะฮะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์ นะครับ เนี่ยสุดยอดเลยนะฮะ นี่เราดูด้านข้างนะครับเนี่ยหมุนรอบๆเนี่ยจะดูเนี่ยเพลินนะฮะ ในช่วงเวลาว่างเอาแล้วเราดูด้านบนเอาย้อนกลับดูด้านบนอีกทีนึง นี่ครับ ปื๊ดนี่คือดูด้านบนจากหัวด้านบนเขาเข้าไปนะครับ จากด้านบนเข้าไปนะฮะ นี่เลยโอ้ยโทษทีนิ้วบังเลนอ่ะ นี่ครับ นี่ฮะ อันนี้เราปลูกไว้ ที่บ้านเอาไว้ดูเองเราไม่ได้ปลูกไว้ขายนะฮะเราก็เลย ใช้หินก้อนใหญ่ไม่ได้เน้นเรื่อง เรื่องไอ้ความสวยงามในกระถางปลูกสักเท่าไหร่ ฮะเราจะเน้นทำยังไงจะให้มันเติบโตแต่ที่ใส่ หินก้อนใหญ่ไปเพราะว่าเราเพิ่งจะเอา ต้นนี้ลงดินใหม่ๆรากมันยังไม่ออกกลัวมันจะล้ม นะครับก็เลยเอาหินก้อนใหญ่เป็นการล็อกไว้เอาหินวาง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  เป็นการล็อกต้นไว้ไม่ให้ต้นเขาเอ็นไปเอ็นมา นี่ครับดูด้านบนดูตรงดอกนะครับ ดอกนี้กำลังเริ่มแย้มเริ่มแย้มนะฮะ นี่ สวยงามมากเลย เห็นไหมครับ ยิมโนด่าง สวยมากสวยมากนี่นะครับ ชมความงามกันได้ตลอดทั้งปีทุกวี่ทุกวันไม่มีเบื่อ นะฮะ นี่ฮะพอชมพอชมต้นนี้แล้วก็อืมเมื่อไหร่มีต้นเดียวชมต้นนี้ต้องอยากจะดูลายอื่นๆบ้างเอาแล้วคราวนี้เดือดร้อนแล้วต้องต้องไปหาซื้อมาอีกต้นหนึ่งแล้ว นะฮะ เนี่ยกลายเป็นสะสมแล้วต้นเดียวไม่พอแล้ว นะฮะนี่กับ เป็นการทดลอง ปลูกแคคตัสอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ไม่ประสบสำเร็จมาหลายรอบเต็มทีแต่ว่ารอบละแค่ต้นเดียว ต้นเดียวมามาตั้งไว้ที่โต๊ะเฉยๆ ตั้งไว้ที่โต๊ะทำงานแล้วก็ ปล่อยไว้งั้นแหละแล้วก็นั้นก็รดน้ำ รดไปรดมามันอยู่ในร่มไม่เคยโดนแดดแล้วก็รดน้ำทุกวันเน่า ตอนนี้เราลองใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับรอบนี้จะไม่รดน้ำทุกวันแล้วครับ จะรดน้ำประมาณห้าวันหรือเจ็ดวัน ช่วงนี้หน้าฝนก็อาจจะสักเจ็ดวันค่อยรดนะฮะ แล้วก็พยายามเอาไปตั้งให้โดนแดดบ้าง ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย โอเคครับก็ มาเอามาโชว์เอามาอวดเอามาฝากกันเท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อนๆครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมาแล้วก็รับชมคลิปของเราจนจบทุกคลิปมาโดยตลอดนะครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจากใจครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ